สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวนิษฐาชาแนลค่ะ มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาถามพี่หนูว่าถ้าข้าวที่แช่แล้วเรายังนึ่งไม่หมด เราจะต้องทำยังไงดี สำหรับคลิปนี้พี่หนูมีคำตอบให้นะคะ นี่ก็เป็นข้าวที่ทำการแช่แล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ พี่หนูนึ่งไม่หมดค่ะ พี่หนูก็จะเอาข้าวที่เหลือมาเก็บไว้ในถุงที่สะอาด หรือภาชนะอะไรก็ได้นะคะที่เพื่อนๆมี แต่เพื่อนๆต้องล้างข้าวให้สะอาดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเก็บเข้าตู้เย็น เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ล้างข้าว ข้าวเราอาจจะเหม็นเปรี้ยวได้ค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่พี่หนูทำบ่อยๆเลยค่ะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ก็แค่เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาไม่ต้องแช่แข็งนะคะ พรุ่งนี้เช้าเราค่อยไปนึ่งกันค่ะ นี่ก็เป็นเช้าอีกวันแล้วนะคะ ที่พี่หนูจะเอาข้าวที่เหลือจากเมื่อวานมานึ่ง ก็นำข้าวที่เราเก็บไว้มาเทลงภาชนะที่จะใช้นึ่งเลยนะคะ ไม่ต้องล้างไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าเราทำความสะอาดตั้งแต่ก่อนที่เราจะเก็บไว้แล้ว เราก็จะนึ่งตามเวลาปกติที่เรานึ่งข้าวเลยค่ะ ซึ่งพี่หนูได้ทำคลิปแนะนำวิธีนึ่งข้าวไปแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูวิธีนึ่งข้าวตามลิงก์ที่พี่หนูแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำตามวิธีที่พี่หนูแนะนำ รับรองเลยค่ะว่าข้าวจะออกมานิ่มมากๆ นึ่งเช้านิ่มถึงเย็นเลยนะ ที่เห็นในคลิปข้าวพี่หนูจะผสมข้าวเหนียวดำด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่หนูจะมาแนะนำวิธีการอุ่นข้าวเหนียวที่เราขายไม่หมด มีวิธีเก็บยังไง และมีวิธีอุ่นยังไง ให้ไม่ให้ข้าวมันเหนียว และยังเป็นเม็ดสวยเหมือนเดิมนะคะ ข้าวเราสุกได้ที่แล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการไล่ไอน้ำเพื่อไม่ให้ข้าวเราแฉะนะคะ เพื่อนๆอย่าชมคลิปพี่หนูจนเพลินนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพี่หนูด้วยนะ นี่ก็เป็นข้าวที่นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงคะ เป็นเม็ดสวยอยู่เลยใช่ไหม ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามชมคลิปพี่หนูจนจบ รอชมคลิปต่อๆไปของพี่หนูด้วยนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ